พระมาจโลกาธิปติสัมปติกอัญชลีอธิวลังอายจทะสันติทัสสตาปรสกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญัจเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราทะสุโขปุญญัสสะอุจจโยติ ณ บัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนา สัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเพิ่มพูนศรัทธา ปสาทะประดับปัญญาบารมีแก่สาธุชนผู้บำเพ็ญบุญการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาทั้งหลาย พระธรรมเทศนาที่นำมาแสดงในวันนี้แปลได้ว่า ถ้าบุรุษพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าความสั่งสมบุญทำให้เกิดสุข อันชีวิตคือความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมปรารถนา สิ่งยึดเหนี่ยวอันเป็นเครื่องนำพาชีวิตให้มีความสุขความเจริญ บิดามารดาผู้ก่อกำเนิดบุตรธิดา ต่างสรรหาสรรพสิ่งที่จะทำให้บุตรธิดา ยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่ง จึงได้นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาอบรมบ่มจิตใจ สร้างอุปนิสัย วาสนาบารมี ให้แก่บุตรหลาน คำสั่งสอนอันเป็นเบื้องต้นได้แก่ บุญกับบาป ซึ่งสามารถขยายออกไปได้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ บิดามารดาญาติผู้ใหญ่ ต่างจะสั่งสอนลูกหลาน เช่น สอนให้ยกมือไหว้พระ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นบุญ ห้ามปรามมิให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี บอกว่าเป็นบาป คำว่าบุญกับบาปจึงเกาะติดเป็นอุปนิสัยต่อเนื่องกันมา จนเป็นที่ทราบกันว่า บุญคือความดีงาม เป็นผลให้ความ เป็นให้ผลเป็นความสุข บาปคือความชั่ว ให้ผลเป็นความทุกข์ เราทุกคนจึงปรารถนาความเป็นคนมีบุญ มีความเจริญ คนมีบุญนั้นย่อมมีนานาประการ เช่น บุคคลรูปร่างสวยงาม บุคคลร่ำรวย บุคคลมีสติปัญญา เฉลียวฉลาด ตลอดไปถึงคนที่มีบิดามารดาดี มีพี่น้อง มีเพื่อนฝูงต่างๆ เหล่านี้ล้วนกล่าวได้ว่าเป็นคนมีบุญทั้งนั้น ต่างแต่จะมีบุญมากน้อยเพียงใด แม้ที่เราเกิดมาเป็นคน ก็ชื่อว่ามีบุญนำมาเกิดเหมือนกัน คำว่าบุญนี้ย่อมทราบกันดีแล้วว่าเป็นนามธรรม <coughs> มีแต่ชื่อเท่านั้นมิได้มีรูปร่าง ต้นเหตุที่เกิดของบุญ เรียกว่าบุญญสมุทัย มีสามประการ คืออโลภะความไม่โลภ อโทสะความไม่โกรธ อโมหะความไม่หลง การทำบุญจะทำอย่างไรก็ตาม ต้องทำโดยมีเจตนาความตั้งใจ เพื่อลดความโลภของคนให้น้อยลง <coughs> เบาบางลงจนถึงหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความโกรธให้ลดลง เบาบางลงจนถึงหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความหลงงมงาย คือความรู้ไม่จริงหรือไม่รู้เลย และอบรมบ่มเพาะให้เกิดสติปัญญาความรอบรู้ อันเป็นคุณธรรม บรรเทาความหลง และให้เกิดวิชา ที่เป็นเหตุข้อปฏิบัติให้ถึงนิโรธความสิ้นทุกข์ได้ในที่สุดก็ดี รวมเรียกว่าบุญญสมุทัย ต้นเหตุแห่งบุญเปรียบดังรากเหง้า อันจะทำให้บุญเกิดขึ้น บุญกิริยาวัตถุ วิธีทำบุญ แยกออกอย่างย่อมีสามประการ คือ ทานมัยบุญที่เกิดด้วยการบริจาคทาน การให้ ศีลมัยบุญที่เกิดด้วยการรักษาศีล มีความประพฤติเรียบร้อยดีงาม ภาวนามัยบุญที่เกิดด้วยเพราะบ่มอบรมจิต การบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ ทานคือการให้ที่ท่านกำหนด เป็นกิริยาบุญ การทำบุญข้อแรกเรียกว่าทานมัย คือบุญที่เกิดด้วยการบริจาคทานนั้น เพราะทานคือการให้เป็นเหตุ กำจัดโลภะ ความโลภ ความอยากได้ ได้แก่กิริยาที่กำจัดความตระหนี่ที่มีประจำอยู่ในจิตใจของผู้ที่ยังเป็นปุถุชน ฉะนั้นผู้ที่มีเจตนา ความตั้งใจบริจาคให้สรรพวัตถุสิ่งของของตนที่มีอยู่ แก่ผู้อื่น จะเป็นการให้เพื่อบูชาพระคุณ เช่นบุตรธิดา ให้เพื่อบูชาบิดามารดา หรือการให้เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ เช่นญาติมิตร หรือผู้ประสบเคราะห์กรรมภัยพิบัติเป็นต้น การให้การบริจาคด้วยความตั้งใจเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจอันดีงาม ด้วยความเสียสละของที่รักของที่หวงแหน อันน่าจะเสียสละได้ยาก ฉะนั้นทานคือการให้จึงเป็นบุญ เพราะกำจัดความอยากได้ ความตระหนี่เหนียวแน่นที่ฝังซ่อนอยู่ในหัวใจของปุถุชน เป็นการชำระจิตใจของผู้ให้นั้นให้เกิดความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น อันหนึ่งเพื่อจะกำหนดจดจำไว้ง่าย การให้นั้นเป็นบุญนอกตัว เพราะการให้การบริจาควัตถุสิ่งของที่มองเห็นเป็นรูปธรรม และการให้ยังเป็นการทำบุญที่ทำได้โดยง่าย ซึ่งเป็นที่นิยมทำกันโดยทั่วไป บุญญาเขต ในเรื่องการทำบุญ โดยเฉพาะพระสงฆ์นั้น หมายถึงท่านผู้ปฏิบัติดีตามปฏิปทาของพระอริยเจ้า อันชื่อว่าสุปฏิบัติ ปฏิบัติตรง อันชื่อว่าอุชุปฏิบัติ ปฏิบัติถูกต้อง อันชื่อว่ายายะปฏิบัติ ปฏิบัติชอบ อันชื่อว่าสามีจิปฏิบัติ ท่านผู้ปฏิบัติดังแสดงมาแล้วนั้น จัดว่าเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกอย่างแท้จริง เพราะทานที่บริจาคแล้วแก่ท่านเช่นนั้น ย่อมมีผลอันไพศาลแก่ผู้ทำบุญนั้น ผลของบุญเรียกว่าบุญวิบาก ก็ได้แก่ความสุขคือความอิ่มเอิบใจทั้งในภพนั้น และปรภพโลกเบื้องหน้า ดังจะนำเรื่องราชเทพธิดามาแสดงเป็นอุทาหรณ์ดังนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย เมื่อครั้งที่เสด็จประทับอยู่ณมหาวิหารเชตวัน ทรงตรัสถึงนางราชเทพธิดาว่า คราวที่พระมหากัสสปะพุทธสาวกสำคัญ เข้าฌานอยู่ในถ้ำปิปผลิคูหา ครั้นเมื่อออกจากฌานสมาบัติแล้ว ปรากฏเห็นหญิงซึ่งรักษานาข้าวสาลีผู้หนึ่ง เด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่ เป็นผู้มีศรัทธา จึงไปบิณฑบาตยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลีนั้น กุลธิดาพอเห็นพระเถระ ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสบังเกิด ปิติความอิ่มเอิบใจ ตักบาตรด้วยข้าวตอกและกราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ตั้งความปรารถนาขอเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว พระมหากัสสปะจึงได้อนุโมทนาว่า ความปรารถนาอย่างนั้นจงสำเร็จ เมื่อกุลธิดาเดินทางกลับบ้าน พลางนึกถึงการตักบาตรด้วยข้าวตอกนั้น บังเกิดความปิติยินดี ระหว่างที่นางกำลังเดินได้ถูกงูพิษกัด นางได้ล้มลงในขณะที่จิตเต็มไปด้วยความเลื่อมใส ทำกาลกิริยาถึงแก่กรรมแล้ว ได้ไปเกิดในวิมานทองประมาณ30 โยชน์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ประดับด้วยเครื่องอลังการ ทุกอย่างเหมือนหลับแล้วตื่น นางเทพธิดานั้นนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ12 ศอกผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง ห้อมล้อมด้วยนางอัปสรประมาณ1,000 องค์ ประตูวิมานประดับด้วยขันทองคำ เต็มด้วยข้าวตอกทองคำ ห้อยเป็นระยะ ชื่อว่าราชเทพธิดา แปลว่าเทพธิดาข้าวตอก ราชเทพธิดานั้นพิจารณาถึงบุพกรรมที่นำมาเกิดในวิมานนั้น เห็นว่าตนทำบุญเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงลงไปปัดกวาดกุฏิที่พักของ พระมหากัสสปะ จึงถูกพระมหากัสสปะเถระเจ้าขับไล่ มิให้มาปฏิบัติเช่นนั้น นางเทพธิดานั้นเสียใจ เหาะขึ้นบนอากาศพนมมือร้องไห้ พระพุทธองค์ทรงสดับเสียงนั้นแล้ว ทรงแผ่พระรัศมีดุจดั่งประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้าเทพธิดานั้น แล้วตรัสว่า เทวธิดา การทำความสังวรระวังเป็นหน้าที่ของพระมหากัสสปะ บุตรของเรา แต่การกำหนดว่านี่เป็นประโยชน์ของเรา แล้วมุ่งกระทำแต่บุญ ย่อมเป็นภาระของผู้ มีความต้องการบุญ เพราะการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า บุญจึงเป็นที่พึ่งของชีวิตทั้งในภพปัจจุบัน และยังติดตามไปยังปรภพเบื้องหน้า ดังพระพุทธวจนะว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญทั้งหลาย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ มีชีวิตทั้งหลาย ในโลกนี้และโลกหน้า บัณฑิตผู้มีปัญญาทราบความดังนี้ พึงขวนขวายในการทำบุญบริจาคทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ สะสมบุญไว้เนืองนิด เพื่อเป็นที่พึ่งของชีวิต บัดนี้สมควรแก่เวลา ก็ขอยุติการบรรยายธรรมเรื่องบุญไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุ